เอาละครับ ก็ขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โต วันนี้ก็อยู่กับเกม ถังซาน อาร์ พี จี นะทุกคน เออ ดูเหมือนว่าจะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการชำระล้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พันธสัญญาแห่งสวรรค์เนาะ อ่า ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว อ่า เป็นเหมือนกับสัตว์ สัตว์วิญญาณที่แบบว่า อ่า เป็นสัตว์วิญญาณอะนะ เออ ต้องหรือว่าต้องเรียกว่าเป็นวิญญาณยุทธปะเออ อันนี้มันแบบว่ามันเป็นเหมือนกับ วิญญาณยุทธของทูตสวรรค์หกปีกนะเนาะ เออ เดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ย เข้ามาแล้วแบบว่า มีออร่าออร่าน่ะ เออ มีออร่าแบบเป็นประกายประกายแม่งแม่ง เหมือนแม่งไม่ไม่แม่งไม่เหมือนกับตัวตัวก่อนหน้านี้เลย ดูสภาพตัวก่อนหน้านี้ดิ อ่านี่สภาพตัวก่อนหน้านี้ อ่ะ แล้วลองแล้วลองดู อ่านี่ ออร่าแบบไม่ค่อยแต่ละตัวไม่ค่อยมีออร่าเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับนางอ่ะ เออ เนี่ยแบบเอฟเฟกต์ก็แบบว่าดู ธรรมดาธรรมดาเนาะ เนี่ยพยัคฆ์ก็แบบมีออร่านิดหน่อย ขนาดมังกรอ่ะ ขนาดมังกรจริงๆคิดว่าน่าจะมีแสงเยอะกว่านี้ แต่กลับไม่ค่อยมีเนาะ แต่ถ้าเทียบกับนางแล้วแล้วรู้สึกว่า โอ้ my god <laughs> อ่ะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill ของนางกันดีกว่านะว่า skill ของนางนี่มีอะไรยังไงบ้างเนาะ แล้วก็นางช่วยในการทำให้อะไรบ้าง อันนี้น่าจะมา มาเพราะว่าอันนี้แน่เลย น่าจะเป็นตัวละครแบบสัตว์วิญญาณที่เอามาซับเป็นน้องหกปีกร่างเทพนะนะ ถ้าให้ผมเดา ก็ skill ของน้องนะ ก็คือเป็น skill นี้ อ่า skill แสงศักดิ์สิทธิ์สาดส่องเนาะ ก็คือทุกครั้งที่วิญวิญญาจารย์ดำ อ่า ทุกครั้งที่วิญญาจารย์ของเราเนาะ ที่เราสวมใส่ให้นะ อ่า ทำการปล่อยทักษะเนาะ วิญญาจารย์จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดเนาะ และก่อนที่จะเกิดความเสียหายพันธมิตรของเราทั้งหมดจะได้รับ จะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายสองชั้น โอ้โห ค่อนข้างที่จะดีนะ มันเป็นแบบ เป็นเหมือนกับสัตว์วิญญาณที่ buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมมันนะนะ อ่ะ skill มันก็มีแค่นี้เลย ข้อเสียของเกมเกมนี้ก็คือไอ้ตรงแบบสัตว์วิญญาณตรงเนี้ยมันไม่มี cutscene ให้ดูนะ เออ เป็นอะไรที่เสียดายมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราก็กดซื้อมาเลย อ่ะ คลิปนี้ก็อาจช้าหน่อยนะ อ่ะ รับมา มา เดี๋ยวเรามากาชากันเลย อ่ะ ผมเอาแค่หนึ่งตัวพอแล้วนะ จริงๆ ถึง ถึงแม้ว่าตัว ตัวมันเหมือน เหมือนว่ามันจะเก่งนะ แต่ว่า เราก็เอาแค่ตัวเดียวอยู่ดี เฮ้ย เฮ้ย เกเกลือ ยี่สิบโลไป โอเค การันตีเหมือนเดิม แต่เราเราเราลองแบบ แอบคาดหวังสักหน่อยดีปะ คาดหวังว่าเอ้ยแบบเข้าไปแล้วแบบอาจจะมีแบบคัดทรง cutscene อะไรให้ดู เราลองแบบคาดหวังคาดหวังสักหน่อย อ่าแน่นอน ตัว sup ตัวนี้ก็ผมก็น่าจะเอามาใส่ให้เชลเลนเซียนะนะ อ่ารับเพชรมาก่อน ตอนนี้เชลเลนเซียผมก็สามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่คิดว่าน่าจะปั้นต่อไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเออนี่ เชลเลนเซียเอางั้นเอาตัวนี้ไปให้เซียอูแล้วกัน อ่ะเอาไป เอ้ยให้เซียอูดิพี่ซานใช้มังกรไปเออ อ่าทีนี้ ทีนี้ทีมของเราก็จะ ก็แบบว่าจะมีสัตว์วิญญาณครบ ครบหมดละ เอ้ยเดี๋ยวไม่เอาดีกว่าเอามังกรนี้ไปให้จูจูชิงดีกว่า เออมังกรไปให้จูจูชิง พี่ซานมันพี่ซานมันเป็นเหมือนกระแทงอะเนาะ เออ อืม ไอ้นี้ถอดดีกว่า อันนี้เอาไปให้ลงหลงแล้วกัน อาเซอูนี่เอาเป็นพยัคฆ์ อ่าใส่ช่องอันนี้เข้าไป โอ้สามารถเอาตัวละครแดงมาใส่ได้ด้วยว่ะ เอามา ขอไปลองหน่อยแล้วกันเออเผื่อว่ามันจะมี cutscene เพิ่มมาละแอบทางตัวเกมแบบโดน feedback ไปบ่อย โดน feedback บ่อยๆก็แบบโอเคใส่ให้ก็ได้ อ่าวันนึงถอดไอ้ตัวพวกนี้ออกก่อน อันนี้ทีมถึกทีมถึก มาเริ่มจากอ่านี่
天时与意所及，皆
千难万险。
พี่ซาน
即使要堕入无间地狱，
แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็นทังเฉินเนาะ
我也会与你生死同行。
โอเคทังเฉินแล้วต่อด้วยแมว
献上一杯黄泉露。
在风停息之前，
แมวแล้วก็ลงหลง
修保琉璃塔的光辉将指引你
อ่าโอเค อาวุธลับนี่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปใส่
跨越所有绝境。
อ่ะนี่เปิดใช้สามดาวแล้วใช้บัฟของนางเลย อ่าโอเคอาวุธลับไม่เราไม่เราไม่ใส่นะ แล้วก็ตรงนี้ อ่าโอเคเฮ้ยไม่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  อันนี้ต้องใส่ของทูตสวรรค์ ปรับก่อนปรับก่อน อ่ะพี่ซานพี่ซานใส่ตัวแท้ง อืมไอตัวนี้มันก็เป็นสายควบคุมเนาะอ่ะใส่นี้ไป มังกรนี่ให้เสียอูแล้วกัน อ่าส่วนที่เหลือก็เหลือตัวอะไรอ๋อเหลือตัวนี้อ่ะตัวนี้ให้ลงหลงอ่าประมาณนี้ คือแมวแมวนี่ให้พยักไปเลย อ่ะทีมมันก็จะลงตัวประมาณนี้ แล้วก็ใส่ซับให้ครบอ่าโอเค มาดูซิ มี cutscene หรือยัง อ่าอ่าโอเคนี่ buff จากชุดเกราะโอเคเปิดวิญญาณยุทธก่อน
降临。
疾风归墟，残影化牢，
อ้าวแมวซัดก่อนเลย โอเคแมวแมวแม่งปาดทีแม่งไปหมด <laughs>
胜负早在你看。
เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้มันอาจจะง่ายเกินเออมันอาจจะง่ายเกินไปอ่าเอาใหม่เอาใหม่มา แต่ถ้าดูจากคอลัมน์แล้วไม่น่ามีนะ <laughs>
盛装崛起，速度之神，疾风归墟，
อ่ะแมวซัดก่อนเลย
引渡，黄泉归途。
จบ เฮ้ย สรุปแล้วก็น่าจะไม่มีเหมือนเดิมนะทุกคนอ่าสำหรับ
早在你看见我。
สำหรับอ่า cutscene ของ อันนี้พวกสัตว์วิญญาณเนาะแอบเสียดายเหมือนกันนะจริงๆอยากให้มีมากๆเลยพวก cutscene ในส่วนตรงนี้ผมว่ามันน่าจะดูเท่มากๆเลย อยากจะให้ทางทีมงานเขาแก้นิดนึงนะเออ แบบว่าช่วยไปทำแอนิเมชันเข้ามานิดนึงอ่ะมันก็ยังดีนะนะเพราะขนาดถังซาน turn-based ตอนนี้มันก็ยังมีเป็นสัตว์วิญญาณมาช่วยทำ damage แล้วเนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนกับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะนะ เออ อยากให้มีเหมือนกัน ก็โอเคงั้นก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปละครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ